เห็นกันเต็มสองตา เปิดภาพล่าสุดหนิงปณิตาใช้นามสกุลนี้ เป็นประเด็นที่หลายคนสงสัยอย่างหนักสำหรับสถานะความสัมพันธ์ของหนิงปณิตากับสามีจินจริน ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เดินทางไปที่ศาลเพื่อนัดไกล่เกลี่ยคู่กรณี ในคดีละเมิดเรียกค่าเสียหายจากบุคคลที่ 3 แต่อีกฝ่ายกลับเบี้ยวนัด จนสาวหนิงต้องออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจว่าคำขอโทษคงไม่เพียงพอ อยากให้ฝ่ายหญิงและฝ่ายชายสำนึกในความผิดของตน และต่อจากนี้จะไม่มีการคุยกันอีกแล้ว ขอให้กฎหมายจัดการ ส่วนเรื่องหย่าขอคุยกับลูกสาวก่อน หากถึงเวลาที่เหมาะสมจะออกมาพูดด้วยตัวเอง ทางด้านเพจข่าวบันเทิงช่อง 8 ออกมาเปิดเผยถึงประเด็นการหย่าของหนิงจิน โดยบอกว่าทั้งคู่หย่ากันแล้วจริงๆ ซึ่งทางหนิงรู้สึกเครียดและแอบกลัวเหมือนกัน เพราะไม่เคยคิดว่าครอบครัวจะมาถึงจุดนี้ ทางด้านครอบครัวของจินจรินนั้นไม่อยากให้ทั้งคู่หย่ากัน แต่ตอนนี้น่าจะเริ่มรู้แล้ว ส่วนเรื่องข้อตกลงต่างๆ เรียกว่าหนิงได้แค่ใบหย่าตามข่าวลือจริงๆ เพราะกรรมสิทธิ์อื่นๆ อยู่ที่คุณปู่ ต้องรอให้คุณปู่เป็นคนจัดการ ล่าสุดในงานพิธีสวดอภิธรรมศพคุณยายของนางเอกซุปตาอัมพัชราภาชัยเชื้อ ก็มีเหล่าคนบันเทิงร่วมส่งพวงหรีด แสดงความอาลัยอย่างมากมาย หนึ่งในนั้นมีเพื่อนสาวคนสนิทอย่างหนิงปณิตา ที่ได้ส่งพวงหรีดไปในชื่อที่ระบุว่าปณิตาธรรมวัฒนะ งานนี้ยิ่งเป็นการตอกย้ำประเด็นร้อน ที่หลายคนสงสัยกันว่าเจ้าตัวเซ็นหย่าหรือยังไม่เซ็นใบหย่ากับสามีกันแน่ ซึ่งตอนนี้เห็นชัดว่าตนยังใช้นามสกุลของสามีจินจรินอยู่ ส่วนเรื่องราวแท้จริงจะเป็นอย่างไรคงต้องรอฟังจากปากของสาวหนิงเองอีกครั้ง